กระทรวงการต่างประเทศและมูลนิธิไทย ประกาศรางวัลการทูตสาธารณะประจำปี 2567 เพื่อเชิดชูบุคคลและองค์กรที่มีบทบาทสำคัญในการเสริมสร้างภาพลักษณ์และชื่อเสียงที่ดีของประเทศไทยในเวทีนานาชาติ โดยปีนี้มีบุคคลและองค์กรที่สร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยเป็นอย่างมาก ได้แก่พระพรหมพัชรญาณมุนี ศิลปินแห่งชาติสมเถาสุจริตกุล และสยามสมาคม รางวัลการทูตสาธารณะเป็นรางวัลที่กระทรวงการต่างประเทศและมูลนิธิไทยตั้งขึ้นเมื่อปี 2565 เพื่อเชิดชูเกียรติบุคคล กลุ่มบุคคล หรือองค์กร ทั้งสัญชาติไทยหรือต่างชาติ ที่มีการดำเนินงานเพื่อสาธารณประโยชน์ มนุษยธรรม ส่งเสริมวัฒนธรรม กีฬา นวัตกรรม จนสามารถสร้างชื่อเสียงให้แก่คนไทยและประเทศไทย และได้รับการยอมรับในต่างประเทศ รางวัลนี้เป็นแรงบันดาลใจให้บุคคลทั่วไป เห็นว่าทุกคนสามารถมีบทบาทในงานการทูตสาธารณะของประเทศได้
ขอบคุณสำหรับความสนใจที่ท่าน มาร่วมในการแถลงข่าวในวันนี้นะครับ วันนี้ผมในนามกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศ ก็ได้ ร่วมกับมูลนิธิไทยนะครับ ได้รับเกียรติจากท่านเอกอัครราชทูตท่านธฤต จรุงวัฒน์ เลขาธิการมูลนิธิไทยในการมาแถลง รายชื่อผู้ที่จะได้รับรางวัลการทูตสาธารณะปี 2567 นะครับ โดยในปีนี้เนี่ยพิเศษกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่ 3 นะครับปีนี้ และในทุกปีเนี่ยเราจะมีการประกาศรางวัลให้กับผู้ได้รับรางวัลเพียงหนึ่งท่าน ปีนี้เราได้เปิด ให้มีการสมัครแล้วเป็นเวลา 3 เดือน และวันนี้ท่านเอกอัครราชทูตก็จะมาประกาศรายชื่อผู้ที่ได้รับการคัดเลือกอย่างละเอียดนะครับ ว่าการคัดเลือกนะครับมาอย่างละเอียดมากว่าจะเป็นท่านใดบ้างนะครับ เชิญท่านเอกอัครราชทูตครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับท่านผู้สื่อข่าวและสื่อมวลชนทั้งหลายนะครับ ในปีนี้มีการ ประกาศให้มีการรับสมัคร ผู้ที่จะ มา เสนอชื่อเพื่อรับรางวัลการทูตสาธารณะมีผู้สมัครเข้ามาเป็นจำนวนมากมากกว่าใน2ปีที่ผ่านมานะครับ เราตัดสินว่าจะมี ผู้ที่ได้รับรางวัล จะเป็น1รางวัลหรือ2รางวัลหรือ3รางวัลก็ได้ในปีนี้ แล้วในที่สุดเนี่ย จากผู้สมัครมาเป็นจำนวนมากก็มีอนุกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง อนุกรรมการชุดนั้นก็มี ฝ่ายราชการนะครับแล้วก็มีภาคประชาสังคม มีสื่อมวลชน แล้วก็มีผู้แทนภาควิชาการร่วมกันมาช่วยคัดกรอง ผู้ที่สมัครเข้ามาทั้งหมดแล้วก็เสนอชื่อ จำนวนที่น้อยลงเนี่ยให้กับคณะกรรมการมูลนิธิไทยได้พิจารณา คณะกรรมการมูลนิธิไทยได้ตัดสิน นะครับให้มีผู้ที่ได้รับรางวัลการทูตสาธารณะประจำปี 2567 3 รายด้วยกัน นะครับโดยรายที่ 1 คณะกรรมการมูลนิธิไทย ได้เห็น พ้องกันเป็นเอกฉันท์ที่จะถวายรางวัลให้กับ ท่านพระอาจารย์ชยสาโรนะครับ นั่นเป็นรายที่1รายที่2ก็คือให้กับ นายสมเถาสุจริตกุล นะครับซึ่งเป็นนักประพันธ์นักเขียน หนังสือนักประพันธ์ดนตรีและบทภาพยนตร์ รายที่3มอบให้กับสยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ก็ได้3ผู้รับรางวัล นะครับอันนี้ก็เป็นการตัดสินเมื่อวันซืนที่ผ่านมา ผมขอเรียน นิดหนึ่งนะครับรางวัลอันนี้เป็นรางวัลที่ กระทรวงการต่างประเทศให้ความสำคัญ ก็เป็น เกือบจะเป็นรางวัลเดียวนะครับตั้งแต่มีกระทรวงการต่างประเทศขึ้นมาที่เรามอบให้ในลักษณะนี้แล้วก็อันนี้ก็เป็นการทำงานร่วมกันกับมูลนิธิไทย มูลนิธิไทยก็เป็นองค์กรหนึ่งที่ถือกำเนิดมาโดยกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อทำหน้าที่ ก็เรียกว่าการทูตสาธารณะหรือการทำงานเสริมการดำเนินนโยบาย ต่างประเทศของกระทรวงการต่างประเทศนั่นเองนะครับโดยมีเป้าหมายในการทำให้คนประชาชนทั่วโลกเนี่ยรู้สึกรู้จักนิยมชมชอบแล้วก็เห็นประเทศไทยได้ชัดและในวงกว้างมากขึ้นครับ
เกณฑ์การคัดเลือกแต่ละท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ในเหตุผลที่เราให้รางวัลอันนี้เนี่ยนะครับก็คือว่า ให้กับผู้ที่มีบทบาทอย่างสำคัญนะครับในการทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นที่ มองเห็นมีชื่อเสียง ได้รับ การชื่นชมนะครับอันนี้ก็เป็นเกณฑ์กว้างๆแล้วก็ นำจำนวนของผู้ที่มา สมัครเข้ามานะครับดูว่าใครมีผลงานที่ เด่นชัดที่สุด นะครับผมขอเรียนอย่างนี้นะฮะมี จำนวนที่สมัครเข้ามาจำนวนมาก แล้วก็ขอเรียนว่าทั้งหมดเนี่ย มีบทบาททั้ง ที่ดีทั้งนั้นนะครับในการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในต่างประเทศนะครับแต่ว่าโดยที่ว่ามีจำนวนรางวัลที่เราจะให้ได้เพียง3รางวัลนะครับแล้วก็จะคัดเลือกผู้ที่มีบทบาทที่เด่นชัดและชัดเจนก็หวังว่าผู้ที่เคย เสนอชื่อเข้ามาทั้งในปีนี้และปีก่อนๆเนี่ย จะ ลอง เพิ่มผลงานนะครับแล้วก็เสนอ ชื่อเข้ามาอีกในปีถัดๆไปทั้งนี้ผู้ที่มีสิทธิ์ที่จะเสนอชื่อเนี่ยกว้างมากนะครับ จะเป็นเสนอชื่อตัวเองก็ได้ แล้วก็ บุคคลที่เสนอชื่ออาจจะไปเสนอชื่อผู้อื่น ที่ท่านเห็นว่าเหมาะสมนะครับ เข้ามาก็ได้แต่ต้องยอมได้รับการยอมรับ จากบุคคลที่จะได้รับการเสนอชื่อนะครับ ว่าเขายินยอม นอกจากนั้นยังเป็นสถาบันก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็นตัวบุคคล และสุดท้ายก็คือจะเป็นชาวไทยก็ได้ หรือชาวต่างประเทศก็ได้ เพราะว่ามีชาวต่างประเทศจำนวนมากมายเหมือนกันนะครับ ที่รักเมืองไทยชอบคนไทย แล้วก็ได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย มานะครับ ฉะนั้น เงื่อนไขเนี่ยกว้างมาก นะครับ นี่ก็ขึ้นอยู่กับ การพิจารณาตัดสินของอนุกรรมการและ คณะกรรมการอย่างที่กล่าวมานะครับ
ท่านที่ได้รับรางวัลนะครับ จะได้รับอะไรบ้างและได้รับการต่อยอดยังไงบ้างครับ
ครับท่านที่ได้รับรางวัลนะครับมี สี่อย่างด้วยกัน อันแรกก็คือเป็น trophy นะครับ ถ้ากล้องจะเห็นนะครับที่อยู่ข้างหน้านี้ อันนี้ก็จะเป็น trophy หรือจะแปลเป็นภาษาไทยก็คือเป็นรางวัลนะครับ จะตั้งอยู่ที่กระทรวงการต่างประเทศอย่างถาวร ก็เป็น อยู่บนทางเดินที่ ผู้ที่มาเยือนกระทรวงการต่างประเทศนะครับ ตั้งแต่ระดับผู้นำรัฐมนตรีต่างประเทศรัฐมนตรีต่างๆ คณะทูตและรวมถึงชาวไทย ที่มามีกิจธุระในกระทรวงเนี่ยจะเดินผ่านแล้วก็เห็นตลอดเวลา โดยจะมีการสลักชื่ออยู่บน โทรฟี่แห่งนี้ ขณะนี้มี2รายชื่อแล้วนะครับในปีนี้ก็จะเพิ่มเป็น5รายชื่อด้วยกัน ในที่ตั้งของโทรฟี่อันนี้เนี่ยด้านหลังก็จะเป็นแผ่น โลหะ เราเรียกว่าผนังเกียรติยศก็แล้วกัน ก็จะมีรายชื่อ ติดอยู่ บนนั้นเช่นกัน ซึ่งอันนี้จะ ติดตั้งอย่างถาวรอยู่ที่กระทรวงต่างประเทศไปเรื่อยๆ แล้วก็เพิ่มชื่อไปเรื่อยๆ นะครับ อันที่3ก็จะเป็นแผ่นโลหะที่จารึกคล้ายๆเป็นเกียรติบัตรให้ กับท่านที่ได้รับรางวัลไป สุดท้ายก็จะเป็นเงิน 300,000 บาทต่อรายนะครับ ผู้ที่ได้รับโทรฟี่อย่างนี้เนี่ย ก็ โดยที่อันนี้จะตั้งอยู่ที่กระทรวงก็จะได้รับตัวจำลอง ไปครอบครอง ขอเรียนรายละเอียดเกี่ยวกับโทรฟี่อันนี้นิดหนึ่งนะครับ อันนี้รับรองว่ามีชิ้นเดียวในเมืองไทยแน่นอน เพราะว่าสร้างขึ้นมาสำหรับงานนี้ เป็นพิเศษ นะครับ ออกแบบ โดยเทคนิค 3D ต่างๆ นานา แล้วก็ ไปหล่อ แกะแบบแม่พิมพ์ โดยช่างสิบหมู่นะครับกรมศิลปากร ฐานนี่ก็เป็นไม้ พิเศษนะครับ ตัวโทรฟี่อันนี้มีชื่อนะครับ ชื่อ ความปรารถนาดีภาษาอังกฤษชื่อว่า Goodwill นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่มีอันเดียวใน ในประเทศไทย เรา ประมาณว่าการมอบรางวัลเนี่ยจะมีขึ้นในต้นเดือนธันวาคมนะครับ อันนี้ก็ กำลังประสานอยู่กับหลายฝ่าย เพราะจะมีแขกชั้นผู้ใหญ่ และโดยเฉพาะยิ่งต้องเป็นความสะดวกของผู้ที่จะได้รับ หรือผู้ที่ เราถวายรางวัลให้ด้วยนะครับ ต้องให้เกียรติกับผู้ ท่านเหล่านั้นนะที่จะมีเวลาในช่วงใดที่จะมา รับทำพิธีรับมอบหรือถวายรางวัลนะครับ
ก็อย่างที่ท่านทูตได้กล่าวไปแล้วนะครับ กระทรวงแน่นอนนี่เป็นรางวัลแรกและรางวัลเดียวที่เรามี และน่าจะเป็นรางวัลเดียวนั่นแหละครับ ดังนั้นกระทรวงเนี่ยอยากให้เชิญสื่อมวลชน ผู้ที่สนใจเนี่ยมาร่วมแสดงความตื่นเต้นกับเรา มาร่วมแสดงความยินดีกับเราในรางวัลอันเป็นทรงเกียรติอันนี้นะครับ แล้วก็มาเป็นกำลังใจให้กับกระทรวงการต่างประเทศที่ได้ริเริ่มให้มีโครงการอย่างนี้นะฮะซึ่งอย่างที่ท่านทูตบอกมันช่วยทำงานคล้ายๆกับ track ข้างๆคู่ขนานของงาน ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใน track ปกติของเรานะครับ ก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความสนใจและหวังว่าจะได้พบกับท่านในช่วงต้นเดือน ธันวาคมที่ท่านได้กล่าวไว้ส่วนวันและเวลาจะรีบ แจ้งให้ทางท่านสื่อมวลชนทราบในโอกาสแรกครับ